มากินข้าวกันค่ะ
มากินข้าวกับข้าวอย่างเดียว
ข้าวอย่างเดียวเลย
สองถ้วย
คนละถ้วยเลย
ชื่นใจอุ่นๆ
ฮะเพียงอุ่นเลยเหรอมันเพิ่งจะปิดแก๊สเมื่อกี้อุ่นเหรอ
อืม มันไม่ร้อนนะ
มันจะบูดเร็วแหละ
ไม่เร็วแล้วอยู่ในท้อง
อ๋อเดี๋ยวฉัน
เบาทีวีให้หน่อย กินกับข้าวอย่างเดียวอย่างนี้ก็กินได้ค่ะ กินให้มันง่ายเข้าไว้ เพราะว่า แม่ครัวขี้คร้าน
เอาแห้วไปไหน
เฮ็ดแนวเดียวก็กินแนวเดียวโลด
อร่อยจังเลย
แก่มาแล้วเหรอ
ว่าเอาไปเลยทั้งหมดเลย
ไม่เอาหมู
แน่ คือสิมีแต่ผู้บ่เอาหมูแท
คนไม่เอาหมูคนเอาหมูอยู่นี่
้ คันเอาหมูก็อยู่นี่คือกัน
พอแล้ว
ถ้วยนี้มีแต่ผักเลย
นี่นะ
ใช่ นี่เอาหมูให้
เอาสะเดามาให้ฉันด้วยเธอ ถ้ามีจริง
เอาให้ จะได้หน้าหายมัน
แน่มีคนไม่พอใจ เปิดแกงหน่อไม้ดองขึ้นมา
โอ้ร้อนจังเลยอ่ะเหงื่อยังเต็มหน้าอีกเธอ น่าเกลียด กินข้าวเหงื่อไหลใคร
ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่หรอก เปื่อยไหมเปื่อยพอกินได้อยู่ เพราะว่าหมูมันเป็นน้ำแข็งไง
หลานเธอกินไหมมะละ
ไม่กิน เอาแต่น้ำต้มกับ หมูไว้ให้
พอเมื่อวานนี้พอไปวางปุ๊บ มาเอาเลยนะเนี่ย ขนมอะไรพวกนั้นอ่ะ อันละ10 บาทอะไรพวกนี้
จะเดา
ไม่มีหรอก ร้อย
น้ำก็ได้กระป๋องอ่ะ ในกระป๋องไม่ให้หลานชาย
มีอย่างเดียววันนี้
หลานชาย
นี่ค่ะต้มมะระยัดไส้มั่งไม่ยัดมั่ง
ไม่ยัดไส้
ยัดใส่ยัดหา
<laughs> ยัดไส้ด้วย
หยาบมาใช่ไหม
<laughs> อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว กินกับหมูในมะระนี่
ดูท่าเดินซะก่อนที่นักเลงจะตายไหม
แสบแห้งพี่น้อง
นักเลงแจงอ่ะ
เดี๋ยวเอาสะเดามากินกับอะไร
นักเลงแจงได้อายอายได้อายได้ลุง
อ๋อ
ของเขา
แกงหมูของป้าเล็บม่วงเขา ดูคนนี้ เขาเอาข้าวใส่ถ้วยน้อยกิน
อืม
กินตะเกียบด้วย อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ช้อนใหม่เขา
ฉันเห็นพวกร้านค้า
ช้อนทรงมน
ร้านอาหารก็มีอย่างนี้แหละมีช้อนอย่างนี้ให้กิน
มีแต่หมู
แต่หมูกับหมูอ่ะ
ฉันไม่ได้ร้อนนะฉันมาพักหน้าอันนั้นฉันต่างหากเหงื่อมันเต็มหน้าหน้าเกลียดเลยนะกินข้าวเหงื่อไหลซุบๆแล้วก็เช็ดสิ
อืมค่อยอ่ะ
เสีย
โอ้โห
โอ้โห
ให้แบงค์เข้าไปสิ
เอามาทางนี้บ้างติ
แบงค์เขาก็ไม่ค่อยมีหมู
แหม
แต่เอาได้นะมะระที่ฉันน่ะเยอะ คนละถ้วยของแท้พี่น้อง
เอาคนที่ไม่เห็นมีผัก ลูกขมนะ
ขมสิมะระมันสดมากเลย
สดมาก
แต่ก็ขมได้แค่นี้แหละไม่ขมไปกว่านี้หรอก
มากคืออะไรกิน
หัวเอเอหัวเอเอ
โหเจ็บจัง เจ็บมากๆเลย
อร่อยไหม
อะไรเหรอเจ๊บ
น้ำตก
น้ำมันอร่อย
เจ็บป่ะ
มันนะ
เบเบ้ไม่สนใจอะไรหรอก
อิ่มสิ
ดูเล่มันกัดขา
มันกัดยายด้วยยาย นั่งอยู่ดีๆมันวิ่งไปมันกัดเฉยเลย ตามยายให้เราไม่ทันมันกัดยาย
สะเดาค่ะ
อืม
เดาปลาเล็บม่วงเขา ล้างยัง
ล้างแล้ว
มะระยัดไส้บ้างไม่ยัดไส้บ้าง
ขมดีวะ
<laughs> ขมดิมะระสดมากเลย หลวงพ่อจะฉันได้ไหมถ้าเกิดทำใส่บาตรนี่
ยอด
อร่อย
ต้มแบบสดๆเลยนะคะไม่มีการลวกน้ำทิ้งนะ
นี่แหละ
ไม่เคยบอกกิน
เพราะว่าบ้านนี้มักขม
ขมเยอะ แต่มึงต้มไปอีกพักนึง หอมขมเฉย
เดี๋ยวมันเย็นกว่านี้มันก็หอมขม
หอมขมเฉยเลย
แซ่บแห้งพี่น้อง
เด้อครับ
ข้าวหมดแล้วข้าวไหมล่ะ
มาเด้อแซ่บหลาย
ข้าวไหม
<laughs> ป้าไม่ปฏิเสธข้าว
เอามาหน่อย
เจริญอาหาร เจริญอาหาร
นานๆจะเจอมะระจริงๆแล้วมันแพงมาก
อืม
กิโลละ56อันนี้ลูกละ10
อ่ะ
อืม
กำลังหากัดคน อืมงามแท้
กินผักชีอ่ะเหมือนกินอะไรรู้ไหม แบบ อะไรสักอย่างมันกินแบบนั้น
ขมตึงใจได้ไหมอยู่
เหมือนไรได้กับผักชีอ่ะ
ผักนั่นสวยเลย
ก็กินผักชีอะสิ
แก่นะ
กินสักคำ
ที่สวนนั่นออกมาอีกแล้วนะที่สวนน่ะแตกออกมาแล้ว
อืมเราของเขา
เด็ดแล้วมันก็แตะปะ
เออแตกออกมาเยอะเลย
อืม
สะเดา
ไอยอดหนึ่งที่มันเคยเป็นยอดเดี่ยวอ่ะมันแตกออกมา3-4ยอด
ใช่
อันนี้คือเครื่องแกงใช่ไหมไม่ใช่หั่นใส่ใช่ไหมไม่ใช่ทุบใส่ใช่ไหม
มันช่อช่อเลย เนี่ยเครื่องแกง เครื่องแกงเลยนั่นน่ะ เขาตำแหลกตะข่าตะไคร้ก็บุญเท่าไหร่ละ พริกนั่น
แล้วก็ทุบใส่เนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ มัวมัวฟางฟาง จำไปด้วย
ไม่ขมอ่ะเนี่ย ไม่ค่อยขมอืม
สะเดาเหรอ
ไม่ค่อยขม
เพราะว่าคนจะกินของขมไม่ขมแล้วจะเป็นเบาหวาน
เครื่องแกงมันอยู่ตรงนี้หมด
อืม ถ้าเปิดกว่านี้นะอืม ยอดเลย
เออ ก็ขมมาแต่เลย
พูดน่ะ
ไม่ค่อยขมเลย
อืม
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 อืม อืมมึงอันมันขมไหม ขม อันนี้ไม่ขมหลมหลม
แม่นบอก
กินดูสิ
อืม
ต้องใส่ก่อนหน่อยเนาะ
มันต้องตัวน้อยเต็มมันจะหักได้นะยับไปนะ ตอนเดี๋ยวไปหักแต่ตั้งแต่
สตัดเป็นกุดหลุดกุดหลุดเม็ดแล้วไปหาฮักเอา
เดี๋ยวนี้เสกขายเลยเดี๋ยวนี้
ของสีที่ตอนนั้นที่ไปฮะ
ตามธรรมชาติมันบ่มีเลย
มีแต่สะเดา
อืม
หยอดแตะเต็ม
พวกกระเดาเราซื้อแล้วเพราะว่าของมันสวยเบามันก็สวย
แต่ว่ากิ่งมันผอยเด้
อืมขึ้นไปเมื่อไหร่เลยสุสะ
กิ่งมันชอบฮักสะลด
กินมันนะเอามาเลย เลาะเลาะเลาะเอามาอบ เอาเปลือกมันมาอบกิน ให้รอดกิน
มักกินป่านนั้นก็ไปเอาแก่นคูนเอาเปลือกคูนกินเลย
อืม
คูนมันบ่ขมเด้
อืม เปลือกกระดูก
น้องสีมันก็ฮู้ว่าต้องอร่อยแน่นอนนะ
ผม
เอาไปกินลาเหรอบอกอันน่ะ
ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใจว่าบ่หวงเลยใครไปจิ้มได้เมื่อไหร่เลยนะหวง
ป้าเล็บม่วงบอกว่าต้มมะระมันเป็นของกินเล่น
กินหมูหมดเลย
เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
บาย
สวัสดีค่ะ
อร่อย ของป้าหมดก่อนใครหมดเลย